สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ คณิตศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นม.5 ที่เราจะเรียนนั้นนะคะ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของสถิตินั่นเอง นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าสถิติมานะคะ นักเรียนชายนี่น่าจะคุ้นบ่อยมากเลย เรื่องสถิติเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเนาะ แมนยู ลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน อะไรอย่างเงี้ย มีสถิติการแข่งในบ้าน เหย้าเยือนได้เท่าไหร่ กี่แต้มเท่าไหร่ อะไรแบบเนี้ย นั่นมันคือการเก็บสถิติในรูปแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้สถิติในความหมายของเรานะคะ ที่เรารู้จักหรือว่าเขาให้นิยามความหมายของสถิติไว้เนี่ยมันคืออะไร สถิติค่ะ เขาให้ข้อมูลว่ามันเป็นศาสตร์ในที่นี้คือ ศาสตร์ในที่นี้คือสอศาลานะ ตัวสอศาลานะคะ สอศาลาสระอา สอเสือ ตอเต่ารอเรือกะลานศาสตร์ มันคือวิชาแขนงหนึ่ง ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยการจัดการของข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลเนี้ย เอาข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จปุ๊บมาแปลผล แปลความหมายของข้อมูลที่เราได้มา และหลังจากนั้นพอเราได้มาแล้วทำไง เก็บเงียบไหม ไม่ค่ะ เราต้องเอาไปเสนอเนาะ เอาไปนำเสนอให้หลายๆคนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเก็บสถิติ แต่อย่าลืมนะคะ การเก็บสถิตินั้นข้อมูลที่ได้รับนั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่แท้จริง เท็จจริง และมีค่าความเชื่อมั่นในข้อมูลชุดนั้น เราถึงจะสามารถนำข้อมูลนั้นออกไปเผยแพร่ได้ ทีนี้สถิติของเขาอะค่ะ เขาแบ่งสถิติออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภทนั่นเองนะคะ 1 ค่ะ เราเรียกมันว่าสถิติเชิงพรรณนา 2 เรียกว่าสถิติเชิงแบบอนุมานนะคะ สถิติเชิงพรรณนาคืออะไรอะสถิติเชิงพรรณนาค่ะ มันคือการนำ มันคือเอาการเอาข้อมูลอะอาจจะสรุปเป็นลักษณะของตัวเลข ตัวกราฟ อะไรอย่างเงี้ย เอามาแสดงให้เห็น นะคะ มันเป็นการเก็บข้อมูลชุดชุดหนึ่งเพื่ออธิบายลักษณะของสภาพข้อมูลชุดนั้นว่าข้อมูลชุดนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาจะเอามาแสดงให้เราเห็นในลักษณะไหนได้บ้าง 1 ค่ะ เขาอาจจะมาเป็นในลักษณะของแผนภูมิรูปวงกลมก็ได้ เคยเห็นแผนภูมิรูปวงกลมไหมคะ ในม.ต้นน่าจะคุ้นเนาะ อย่างเช่นแบบว่าเป็นร้อยละเท่านี้ อย่างเงี้ย มีเงินอยู่ 10,000 บาท แบ่งเป็นส่วนค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเบ็ดเตล็ด ฝากธนาคารที่เขาแบ่งออกมาเป็นย่อยๆ อันนี้คืออันที่1ค่ะ เรียกว่าแผนภูมิรูปวงกลม อันที่2ค่ะ มันคือลักษณะของแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งนั้นนะคะ มันก็จะเป็นแท่งๆที่แสดงถึงข้อมูลของแต่ละอย่าง อาจจะเป็นปี 59 60 61 62 อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแสดงมาในแต่ละเรื่องที่เขาสนใจ อันที่3ค่ะอาจจะเป็นลักษณะของแผนภาพการกระจายหมายความว่ามีการกระจายตัวของข้อมูลเป็นลักษณะแบบไหนแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลตัวนั้นมาวิเคราะห์ในลักษณะในแผนภาพนี้เอามาวิเคราะห์ว่าแนวโน้มต่อไปมันควรจะเป็นยังไงหรือเปล่าประมาณนี้นะคะอันที่4ค่ะเราเรียกมันว่ากราฟเส้นกราฟเส้นนี่เห็นบ่อยมากหุ้นขึ้นหุ้นลงหุ้นขึ้นหุ้นลงเนี้ย นะคะประมาณนี้ลักษณะนี้อันนี้เรียกว่าสถิติแบบเชิงพรรณนาทีนี้สถิติแบบเชิงพรรณนานะคะ มัน จะบอกว่ามันเนี่ย จะได้เป็นข้อสรุปของข้อมูลที่เราไม่สามารถนำข้อมูลที่เขาสรุปเนี้ยไปคาดคะเนในอนาคตได้นะคะหรือไปอ้างอิงถึงกลุ่มอื่นกลุ่มใดอย่างเงี้ยได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นได้ข้อสรุปมาแล้วในของข้อมูลชุดนั้นที่ไม่สามารถที่จะคาดคะเนต่อได้ นึกออกนะแต่ในทางกลับกันค่ะอนุมานอ่ะมันสามารถที่จะเอาไปคาดคะเนต่อได้ มันสามารถเอาไปสรุปผลได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออย่างนี้วิธีการของสถิติอนุมานคืออย่างนี้สมมุติว่าครูสนใจว่าความสูงของนักเรียนระดับชั้นม.5 สมมติ 5/9 แล้วกัน5/9 สมมติ 5/9 เนี่ยมีอยู่45คนครูสนใจอยากรู้ว่าเฮ้ย 5/9 เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสูงเท่าไหร่ อย่างนี้นะ ครูก็เลยเอางี้ละกันขอ ตัวแทนสัก20คนมาเก็บข้อมูลหน่อยครูก็เก็บข้อมูลของ20คนนี้ซึ่งมาจาก 5/9 นะครูก็เก็บข้อมูลของเด็กคนนี้20คนพอเก็บข้อมูล20คนนี้แล้วปุ๊บครูก็เอามาแปลผลนะคำนวณวิเคราะห์ข้อมูลมาแปลผลเรียบร้อยปุ๊บครูก็จะมานำเสนอให้เราฟังว่าเฮ้ยสรุปแล้ว 5/9 เนี่ย เขาอ่ะส่วนใหญ่อ่ะสูงอยู่ที่170องศาเอ้ย170องศาไม่ใช่170เซนติเมตรนะ เขาสูงอยู่170เซนติเมตรนะ ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าประชากรมีอยู่45คนแต่ครูใช้20คนใช่ปะแต่มันสามารถที่จะเอาตัวอย่าง20คนนี้ไปอ้างอิงถึงลักษณะประชากรทั้งหมดในห้อง 5/9 ได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วสูงประมาณ170เซนติเมตร อย่างนี้เรียกว่าสถิติอนุมานสถิติอนุมานคือ รวบรวมเฉพาะกลุ่มตัวอย่าง รวบรวมเฉพาะกลุ่มตัวอย่างนะคะอุ้ยขอโทษรวบรวมเฉพาะกลุ่มตัวอย่างแต่สามารถอ้างอิงได้ถึงประชากรทั้งหมด อ้าวมีมาแล้วสิประชากรกับกลุ่มตัวอย่างคืออะไรอ่ะกลุ่มตัวอย่างก็อย่างที่บอกอะค่ะกลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มที่เราสุ่มเลือกไม่จำเป็นต้องใช้หมดอย่าง 5/9 มี45คนครูก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้ง45คนครูอยากใช้สัก20คน30คน10คนอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างแต่ถ้าเป็นประชากรเมื่อไหร่ค่ะนักเรียนม 5/9 ถ้าครูอยากใช้เป็นประชากรครูต้องใช้ทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะเราจะเคยได้ยินใน ทางสถิติว่าการสัมมโนประชากร ดังนั้นการสัมมโนประชากรหมายความว่าในทุกๆ10ปีอะค่ะเขาจะสัมมโนประชากร1ครั้งสัมมโนประชากรหมายความว่าเก็บรวบรวมข้อมูลของเราทุกคนในประเทศไทย ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ จะต้องสำรวจข้อมูล1ปี10 ปีเราจะเก็บข้อมูล1ครั้ง อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าการสัมมโนประชากร ดังนั้นประชากรคือการเก็บข้อมูลทั้งหมด ตัวอย่างคือแค่เลือกสุ่มตัวอย่างขึ้นมาเท่านั้นเอง โอเคนะคะ ต่อไป การดำเนินการของทางสถิติเนี้ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการดำเนินการของทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เขามีอะไรบ้างอะสมมุติว่าเขาเกิดข้อสงสัยขึ้นมาปุ๊บ แล้วเขาอยากได้ผลขึ้นมาหนึ่งเลย เขาต้องบอกว่าอะไรคะ ตั้งสมมติฐาน ตั้งสมมติฐานเสร็จปุ๊บ แก้ตั้งอะไรนะ ตั้งปัญหาใช่ไหม ตั้งปัญหากลับมาแล้วไงต่อ ทดลอง เก็บรวบรวมข้อมูล ทดลอง ทดลองแล้วไงต่อสรุปนำมาประมวลผล แล้วก็นำมานำเสนอใช่ไหมแล้วก็นำมาวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นค่ะการดำเนินการทางสถิติก็เช่นเดียวกัน ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม เราจะเก็บเป็นสถิติได้หนึ่งเราต้องรวบรวมข้อมูลเก็บไว้เยอะๆ ถ้าเราไม่เก็บข้อมูลไว้เยอะ มันก็ไม่ได้เรียกว่าสถิติ มันก็คือการเก็บข้อมูลเฉยๆ ถ้าดังนั้นค่ะสถิติคือเราต้องรวบรวมข้อมูลไว้ก่อน อย่างเช่น ตอนนี้น่าจะเป็นหน้าฝนเนาะ หน้าฝนเพราะนั้นเราอยากรู้ว่าเฮ้ยปีหนึ่งเนี่ยฝนน่ะมันตกสักประมาณเท่าไหร่ ฝนมันตกเยอะไหม สามารถทำนาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปเก็บข้อมูลมา ก็คือเขาก็ต้องเก็บข้อมูลตั้งแต่ยังไง1มกราจนถึง31ธันวาในของแต่ละปีถูกไหมคะ พอเราเก็บข้อมูลมาได้เสร็จปุ๊บข้อมูลนี้ก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลว่า ส่วนใหญ่แล้วปริมาณน้ำฝนเนี่ยตกอยู่ในช่วงไหนมากกว่ากัน บ่อยไหมน้อยน้อยไปไหมเมื่อปีที่แล้วตกเป็นยังไงเขาก็ต้องเอาข้อมูลแหล่งอ้างอิงของปีที่แล้วมาร่วมด้วย เพื่อที่จะคาดคะเนในอนาคตได้นะคะ พอเขาวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ค่ะออกมานำเสนอเรา เราจะสังเกตได้ว่าจากในข่าวเนี่ยฝนตกเป็นร้อยละเท่านี้เพิ่มมากกว่าปีที่แล้วน้อยกว่าปีที่แล้วเป็นร้อยละเท่านี้นั่นแหละค่ะ มันคือสถิติที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมา โอเคนะ ต่อไปจะจบแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง การจำแนกของประเภทข้อมูล ทีนี้การจำแนกของประเภทข้อมูลเนี้ยค่ะ ครูให้แบบ2แบบ 1ค่ะเป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 2เป็นตามลักษณะของข้อมูล การจำแนกของข้อมูลตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี้ยเก็บรวบรวมข้อมูลถูกไหมคะ ครูต้องการเก็บข้อมูลนะ ดังนั้นข้อมูลมีทั้งหมด2แบบ เราเรียกมันว่าข้อมูลแบบปฐมภูมินะคะ ข้อมูลแบบปฐมภูมิ อันที่2ค่ะ เราเรียกมันว่าข้อมูลแบบทุติยภูมิ ทุติยภูมิ โอเค เขียนถูกไหมเนี่ย ทุติยภูมิ อ่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูว่าข้อปฐมภูมิคืออะไร ปฐมภูมิคืออย่างนี้ค่ะ ปฐมภูมิคือเราจะต้องเป็นคนเก็บข้อมูลตั้งแต่เบื้องต้นเลย ตั้งแต่เริ่มต้นของการเก็บข้อมูล โอเคนะ เก็บข้อมูลตั้งแต่เริ่มเลย ยังไงอะ สมมุติยังไงอะ เราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นปฐมภูมิยังไงบ้าง ว่าและทุติยภูมิ เขียนทุติยภูมิ ทุติยภูมิ เอาใหม่นะ ปฐมภูมิค่ะ เราจะเก็บข้อมูลโดยตรง อย่างเช่น เฮ้ย อยากรู้อะ เด็กโรงเรียนวัดทรงธรรมอะ ทิ้งขยะถูกไหมอะ ถังขยะหลากหลายสีมากเลย แต่อยากรู้ว่าเก็บถูกเปล่า ถังสีเหลืองต้องเป็นขยะแห้ง สีเขียวขยะเปียก สีฟ้า สีน้ำเงินอะ รีไซเคิล ใช่ป่ะ แล้วก็ไม่มั่นใจนะ สีแดงก็จะเป็น พิษ อย่างเงี้ย ขยะที่แบบอันตราย เนี่ยอยากรู้ว่าเขาใส่ถูกไหม ทำยังไงดี ไปนั่งจ้องสิคะ หนูก็นั่งจ้องเลย ไอ้น้องๆ ให้น้องๆเขาใส่ถังขยะถูกไหม ให้ถือถุงพลาสติกมาใส่ถูกช่องปะเนี่ย อ้าว ถือ คนนี้ถือมาใส่เลย ปุ๊บ สีเหลือง อ้าว ใส่ถูก ให้ถุงพลาสติก อีกคนนึงมาใส่สีเหลือง เอากากบาทใส่ผิด อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแทรี่เก็บข้อมูลไว้ว่าน้องเขาเนี่ย ใส่ถังถูกไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยวิธีเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าการเก็บข้อมูลโดยตรง ซึ่งการเก็บข้อมูลเนี้ยค่ะ มันมีหลากหลายวิธี เก็บข้อมูลมันอาจจะมาจากของการอะไรคะ หนูไปนั่งมองน้อง ถูกไหม หนูนั่งมองน้อง อย่างเงี้ย เราเรียกมันว่าการสังเกต เราทดลองโดยการสังเกต เก็บข้อมูลโดยการสังเกต หรือหนูอาจจะอยากรู้ว่าห้องแต่ละห้องเนี้ย ห้องเรียนแต่ละห้องในอาคารหนึ่งเนี่ย มีความกว้างความยาวเท่ากันไหม ห้อง144ทำไมมันดูแคบ ทำไมห้อง145มันกว้างจัง แล้วห้อง142 143มันจะกว้างตามไหม เท่ากันหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็สามารถทดลองได้โดยการวัด หรือ หนูอาจจะเห็นว่ามีโพลทำโพลออกมา เพราะว่าไงคะ เขาก็เดินไปสำรวจ เดินไปถาม ขอสอบถามความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจในประเทศไทยในตอนนี้ อย่างเงี้ยว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือไปการ เขาเรียกว่าการเก็บข้อมูลแบบสัมภาษณ์ แต่ส่วนใหญ่เลยที่ใช้กันมักจะเป็นยังไงคะ paper ใช่ป่ะ ล่อนกระดาษมาให้เรา จงเลือกคำตอบที่ตรงกับคุณเลือกมากที่สุด 5 4 3 2 1 ใช่ป่ะ มากมากที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ติ๊กไปแบบนั้นเขาเรียกว่า แบบใช้กระดาษก็คือการสอบถามเหมือนกันนะ เป็นแบบทดสอบการสอบถามเหมือนกัน โอเคนะคะ ได้ทั้งการสังเกต การวัด การสอบถาม การอะไรอีกอะ การสัมภาษณ์ อย่างนี้ก็ได้เนาะ การสัมภาษณ์ อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลปฐมภูมิคือเราไปเก็บข้อมูลมาโดยตรง แล้วก็ ถามโดยตรงโดยใช้แต่ละวิธีในการที่เราเก็บข้อมูลทั้งสังเกตวัดสอบถามสัมภาษณ์ แต่ทุติยภูมิประเภทที่2เนี้ยค่ะ ทุติยภูมิไม่ใช่ ทุติยภูมิคือฉันขอยืมข้อมูลหน่อยสิ เธอเก็บข้อมูลมาแล้วนี่งั้นฉันขอยืมนะ อย่างนี้มันเป็นพวกแบบไหนคะ อย่างเช่นเราอยากรู้ว่าน้ำฝนในประเทศไทยเนี้ยมันตกเยอะไหม ได้กี่ลูกบาศก์ได้กี่ล้านลูกบาศก์ ตามเขื่อนต่างๆเนี่ยน้ำมันจะล้นเขื่อนไหม อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราไม่มีทางที่ต้องไปนั่ง ไม่มีทางที่ไปนั่งนับ น้ำที่ฝนที่ตกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน่วยงานเก็บปริมาณน้ำฝนอยู่ นั่นคือกรมอุตุนิยมวิทยา ดังนั้นค่ะหนูก็ไปแค่ดึงเปิดเว็บเข้าไปในกรมอุตุนิยมวิทยาปุ๊บไปดึงข้อมูลเขาออกมา เพราะเขาจะลงข้อมูลให้เราดูอยู่แล้ว แล้วเราก็เอาข้อมูลนี้ค่ะ มาคำนวณมาวิเคราะห์เป็นในส่วนที่เราต้องการที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับสถิติหรือการทำนายในอนาคตเฉพาะของเรา อย่างนี้เรียกว่าทุติยภูมินะคะ เอาสรุปง่ายๆคือปฐมภูมิคือเราเก็บข้อมูลโดยตรง แต่ถ้าเป็นทุติยภูมิคือเราไปเอาข้อมูลของคนอื่นเขามา ไปยืมชาวบ้านเขามานั่นเอง โอเคนะ อ่ะ อันสุดท้ายค่ะ คุณเน้นอันนี้นิดนึงค่ะ การจำแนกประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล ทีนี้ลักษณะของข้อมูลนะคะ มันแบ่งออกเป็น2แบบเหมือนกัน 2แบบค่ะ แบบอันแรกค่ะ เราเรียกมันว่าเชิงปริมาณ นะคะ เชิงปริมาณ แบบที่2ค่ะ เราเรียกมันว่าเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณคืออะไรคะ ปริมาณ เฮ้ย ทำไมเธอกินข้าว ทำไมเธอจานข้าวเธอเยอะกว่าฉัน อ่ะ รู้ได้ไง รู้เพราะว่าอะไรคะ ปริมาณข้าวเขาเยอะกว่า ปริมาณข้าวเราน้อยกว่า เราดูจากขนาดกับสิ่งที่เราได้มาใช่ปะ ดังนั้นมันคือข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่บอกถึงขนาดหรือปริมาณที่สามารถวัดออกมาได้ สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ นึกออกปะคะ นึกออกนะ ดังนั้นน่ะในเมื่อวัดกันได้เปรียบเทียบกันได้ก็เหมือนกับแบบส่วนสูงอย่างนี้ก็ได้ สมมุติครูสูง160เพื่อนครูสูง165สรุปแล้วใครสูงกว่ากัน สรุปแล้วเพื่อนครูสูงกว่าเพราะเพื่อนครูสูง165ถูกไหมคะ อย่างเงี้ยมันคือข้อมูลที่สามารถวัดกันได้ เราเรียกมันว่าข้อมูลเชิงปริมาณ เพราะมันมีลักษณะของตัวเลขเข้ามาเปรียบเทียบ ครูขา แล้ว ยังไม่สงสัย เราไปที่ข้อมูลคุณภาพก่อน ข้อมูลคุณภาพคืออะไร ข้อมูลคุณภาพคือข้อมูลที่แสดงถึงสภาพ สถานะ คุณสมบัติที่เราไม่สามารถที่จะบอกออกมาเป็นลักษณะของเปรียบเทียบเป็นขนาดหรือปริมาณได้ นะคะ อย่างเช่นเพศ ถามว่าเพศหนูเปรียบเทียบได้ไหม หนูเปรียบเทียบได้ไหม ผู้ชายผู้หญิงใครดีกว่ากันอะไรยังไง หนูเปรียบเทียบไม่ได้ ดังนั้นค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเพศ อย่างเงี้ย เรื่องการศึกษา มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ ดังนั้นจะเป็นลักษณะของข้อมูลเชิงคุณภาพ โอเคนะ ครูคะ หนูมีคำถาม หนูอยากรู้ว่าขนาดรองเท้าอะค่ะ มันเป็นข้อมูลแบบไหน เชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ ขนาดรองเท้าคืออะไรคะ ขนาดรองเท้าอย่างเช่น สมมติเราใส่เบอร์ 40 เพื่อนเราใส่เบอร์ 41 หมายความว่าเพื่อนเราเท้าดีกว่าเรา อย่างนี้ใช่ไหม อ้าว ก็มันเป็นตัวเลขนี่คะครู มันเป็นเชิงปริมาณใช่เปล่า ลองคิดดิ ไม่ใช่ ถูกไหม รองเท้าขนาดของรองเท้ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพเท้าของเรา มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเท้าเรามันใหญ่ไม่เท่ากัน ถูกไหม ดังนั้นตัวเลขของขนาดของเท้านั้นไม่สามารถที่จะวัดได้ ดังนั้นค่ะ ขนาดของรองเท้าเราจึงเรียกมันว่าข้อมูลแบบเชิงคุณภาพ ทันไหมคะ โอเค อ้าว ถ้าอย่างนั้นค่ะ ครูขอสัก 15 ข้อ ลองดูสัก 15 ข้อนี้ดูนะคะว่าหนูจะสามารถแยกประเภทของข้อมูลที่ครูให้มานั้นออกไหมว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลใดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ อันแรกค่ะ ประเภทของเพลง ประเภทของเพลง เป็นเชิงคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ราคารถยนต์ ราคารถยนต์เป็นตัวเลขถูกไหม 600,000 บาท 500,000 บาท 1 ล้านบาท อย่างนี้มีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น สามารถเห็นข้อแตกต่างของรถยนต์ได้ ดังนั้นตัวนี้เป็นเชิงปริมาณ ราคาน้ำมันดีเซลค่ะ ราคาน้ำมันดีเซลวันนี้อยู่ที่ 28.69 ปี พรุ่งนี้น้ำมันขึ้น วันต่อไปน้ำมันลง ถูกไหม ดังนั้นมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น เราเรียกว่าข้อมูลเชิงปริมาณ จำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลค่ะ จำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลเป็นปริมาณ เพราะว่าเราสามารถรู้ว่าวันนี้ผู้ป่วยมา 20 คน พรุ่งนี้มา 21 คน แสดงว่าผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น หรือว่าในช่วงนี้สถานการณ์โควิดถูกไหมคะ สมุทรปราการนี่พุ่งพุ่งพุ่งเลยอย่างเดียวเลย 200 บ้าง 300 บ้าง up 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 อย่างเดียว อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ อาชีพค่ะ อาชีพเป็นคุณภาพ เพราะอาชีพแต่ละอาชีพมีข้อดีของเขาต่างกัน มันไม่เปรียบเทียบกันไม่ได้ 6 ค่ะ โรคของผู้ป่วยโรงพยาบาล ใช่แล้วคุณภาพค่ะ เปรียบเทียบกันไม่ได้ เธอเป็นมะเร็ง ฉันเป็นโรคไต เธอเก่งกว่า <laughs> ไม่ใช่ ถูกป่ะ มันเปรียบเทียบไม่ได้ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ กลายเป็น เชิงปริมาณ เงินเดือนพนักงานค่ะ เงินเดือน เป็นปริมาณ รายวิชาที่นักเรียนลงทะเบียนเรียน รายวิชาเป็นคุณภาพ เก่งมาก อัตราดอกเบี้ยเงินฝากค่ะ เป็นปริมาณ เลขทะเบียนรถยนต์ของครู เลขทะเบียน อ้าว มีตัวเลขนี่นะเป็นปริมาณหรือเปล่า อ๋อ เลขทะเบียนชั้น 3002 ของเธอคือ 6953 เธอสูงกว่า <laughs> เธอชนะ อย่างนี้เหรอ ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ เลขทะเบียนเป็นคุณภาพ เลขที่บ้านค่ะ ฉันบ้านเลขที่ 2 หมู่ 8 เธอบ้านเลขที่เท่าไหร่ 8 หมู่ 9 เธอชนะ เอาอย่างนี้ไม่ใช่ ดังนั้นเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เงินรายได้ของผู้ปกครองค่ะ เชิงปริมาณ อุณหภูมิสูงสุดของแต่ละวันค่ะ ปริมาณจำนวนเวลาที่นักเรียนใช้โทรศัพท์ค่ะ จำนวนเวลาแสดงว่าในแต่ละวันเราสามารถเก็บสถิติได้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเป็นแบบเชิงปริมาณ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูสามารถแยกได้แล้วว่า ข้อมูลแต่ละประเภท ข้อมูลชนิดใดเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ชนิดใดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ครูขอฝากแบบฝึกหัดนะคะสำหรับนักเรียนครูขอฝากแบบฝึกหัด หนูใช้หนังสือที่ชื่อว่าคณิตศาสตร์ม.6 นะคะ ใช้หนังสือคณิตศาสตร์ม.6 นะคะ คณิตศาสตร์ม.6 เปิดไปที่หน้า 18 ค่ะ เปิดไปที่หน้า 18 ทำข้อ 1 ใหญ่ 15 ข้อย่อย ทำข้อ 1 ใหญ่ 15 ข้อย่อยนะคะ โอเคนะ เพียงตอบแค่ว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพแค่นั้นเอง หนูจะทำแล้วตอบด้านหลังเลยก็ได้ หรือจะตีเป็นลักษณะตารางแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปหน้า 18 ข้อที่ 1 ปุ๊บ เปิดต่อไปค่ะ หน้าที่ 23 หน้าที่ 23 ตรงนี้นะคะ หน้าที่ 23 เป็นเกี่ยวกับแบบฝึกหัดประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทำทุกข้อ ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ทำใส่ลงในสมุดปกอ่อนนะคะ ทำใส่ลงในสมุดปกอ่อน เป็นวิชาเลขพื้นฐานนะคะ โอเค อันนี้คือ assignment ที่ 1 เจอกันคราวหน้า ถ้ามีคำถามอะไรเก็บคำถามไว้ถามครูในคลิปที่สอนออนไลน์นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ